ทุกคนบ้านขาหมู by เชฟดิดนะฮะอยู่ตรงเจริญนคร 20 ฮะ นะฮะเดินออกไปจาก Decor do hostel ซึ่งก็ไม่ไกลจากไอคอนสยามนะ เดินมานะฮะทุกคนนี่ฮะ เราไปกินที่ร้านมาแล้วนี่ฮะเรากำลังจะ มาทานต่อฮะทุกคนอร่อยมากนี่ขนาดมาทานต่อตอนเย็นนะ อร่อยมากขอบอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลื่อนดูรีวิวในมือถือด้วยนะฮะทุกคนอร่อยมากจริงๆ ปิดแล้วเหรอ ทุ่ม 38นี่ฮะ นั่งกินที่ร้านก็ได้ทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไหม นี่ฮะ เสิร์ชหาเลยทุกคน อร่อยมากค่ะหมูโดดเดี่ยวค่ะเมนูเขาเด็ดๆทั้งนั้นเลย เนี่ยเฮ้ยใครโทรมาแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนมีสายโทรเข้า เราอยู่ที่โรงแรมนะฮะทุกคน Decor do hostel แบบนอนสบายบริการดีมากค่ะทำเลทองใครจะว่าเอาเดี๋ยวมีสายโทรเข้าแล้วทุกคนจะอุ้ยอร่อยแซ่บมีขัดจังหวะนะฮะอันนี้ซุปเปอร์เล้งอร่อยมากขอบอกเดี๋ยวขอรับสายก่อนทุกคนดูสิอ่านรีวิวสิมีแต่ชื่นชมนะฮะร้าน บ้านขาหมู โหยอิ่มเกลี้ยงเลยทุกคนกินไปมีคนโทรเข้าไงฮะก็เลยกินไปคุยไปอร่อยมากทุกคนนี่หามาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นะมันขาหมูโดดเดี่ยว ผักกาดดองเขาแซ่บมากเลยนะฮะทุกคน ดูรูปไหม เนี่ยหาหน้าตา นะฮะ นี่ลองทานขาหมูโดดเดี่ยวอร่อยเนื้อนุ่มรสชาติดีไม่หวานค่ะ ร้านก็น่ารักพนักงานต้อนรับดีอร่อยมากทั้งขาหมูมันโถมาแถวนี้ต้องแวะทาน นะฮะ นะฮะอันนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปรีวิว นะฮะก็แถวเจริญนครทุกคน 4.5 เต็ม 7 ประมาณนี้ เต็ม 5 ค่ะไม่ได้เต็ม 7 นะเกือบเต็มเลยนะฮะ ความพึงพอใจ จะเข้าไปรีวิวเพิ่มไหม รีวิวเพิ่มไหมฮะ อร่อยจริงๆครับทุกคนเดี๋ยวไปดูรูปไหมครับนี่หาร้านเขา นะไปดูรูป ร้านอาหารปิดแล้วปิดแล้วค่ะมันค่ำแล้วทุกคน รูปภาพ รูปภาพเอาเมนูก่อน เมนูทำไมไม่ไปอะฮะ เมนู มาละ เน็ตช้า เดินออกไปจากเนี้ยฮะ Decor do hostel ไม่ไกลเลยฮะ เจริญนคร 20 อันนี้เราอยู่ที่เจริญนคร 14/1 นะครับ อร่อยมากที่ซุปเปอร์เล้งค่ะทุกคน รสจัดจ้านดีมากไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมากอ่ะมาไวๆลูก นี่จ้าทุกคนนะคะ ขาหมูบ้านขาหมู นะฮะจะเป็นหน้าตาดีมากอร่อยมาก หอม นะฮะ นะฮะช้านะทำไมเน็ตวันนี้มันช้าจังเลยอ่ะ ไม่เข้าใจ นี่ฮะ เนี่ยรีวิวเยอะมาก ข้าวขาหมูอร่อยนัวมาก ชอบข้าวหอมมะลินุ่มใช่ข้าวเขาใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีขาหมูดีน้ำซุปเข้มข้น นะฮะ ขาหมูอร่อยมากครับคนนี้บอกนุ่ม บริการดีน้ำจิ้มอร่อย ลงตัวมากเห็นไหมฮะมีรีวิว เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวดีกว่าเพราะว่าอร่อยจริงอร่อยจัง นะฮะ นี่ฮะ เลิศมากทุกคน นะฮะอยู่เจริญนคร20หาของดีๆบอกต่อให้โลกรู้นะฮะทุกคน นะฮะ